นี่ครับ เดินทางมาจากกรุงเทพครับ กักตัว 14 วัน ห้ามออกนอกบริเวณ อยู่สกลนครครับ วานรนิวาสครับ Tingtour เที่ยวทั่วไทย นี่ครับ ล้อม หัวไว้ครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มันจะมาตรวจ นี่ครับ ล้อมหัวไว้ ห้ามออกนอกบริเวณ เฮ็ดหัวล้อมบ้านไว้ ขนาดอยู่นอกทงเด้อ ครับ ห้ามออกนอกบริเวณว่าซั่น ตอนนี้อยู่บ้าน แฟนพี่พามครับ ที่ สวนคีรีครับ พอดีมาเยี่ยมพ่อตา เยี่ยมพ่อเฒ่าพี่พาม อยู่หนองนา โมเดล เถียงนาโมเดลครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปเยี่ยมเพิ่นครับ เถียงนาโมเดล นี่ คนที่เดินทางมาจากกรุงเทพครับ ครับไปเยี่ยมเถียงนาโมเดล เยี่ยมพ่อเฒ่าพี่พามครับ เพิ่น มากักตัวอยู่เถียงนาครับ กำลังสิย่าง ไปยามเพิ่น ถามข่าวถามคราวเพิ่น เถียงนาโมเดล
ใช่ยังไม่ลง
ฮะ
ริม
ฝนตกเมื่อคืน รถมันแล่นได้ตั่ว
ได้ครับผม
ฮะ
แม่ครับรถไถแล้วรถก็สามารถเข้ามาได้ครับ เพราะทางมันเฮ็ดใหญ่ครับ
บ่คันเฮาขี่รถน้อยมาเมื่อกี้ก็ได้เนาะ
รถปิกอัพก็ได้ครับ
เออ
สามารถเข้ามาได้ครับ รถไถรถปิกอัพ
บรรยากาศอยู่ วานรนิวาส กำลังงามตั่วนี่ นานี่เพิ่นดำเอาเนาะแม่นบ่
แม่นครับผม
ฮะ
ดำเอาครับ ดำเอาเอง ดำเอามันจะงามครับ มันคือหน้าวาน ที่ดำ
กำลัง ย่างลงตรงพุ่นเขาเอิ้นหยังเอิ้นหัวนาบ่หรือ ที่เพิ่นอยู่เฒ่าพ่อเพิ่นอยู่น่ะ เขาเอิ้นหัวนาหรือท้ายนาน่ะ
เถียงนาครับ
มื้อน่ะ
เถียงนา
เถียงนาคือสิใหญ่แท้
ใหญ่อีหลีก็คือเฮ็ด
ปานเฮียน
เถียงนาหม่องนั้นก็มีงัวกับควายนะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่หม่องนั้น ก็คืองัวควายก็อยู่นั่น
โอ้ให้เพิ่นเฝ้างัวไปเลย
แม่นถ้าเกิดพ่อเพิ่นบ่นอนหม่องนั้นก็จะเป็นลุงกับป้า มานอนเฝ้างัวเฝ้าควายอยู่นั่น
ให้เพิ่นกักโตอยู่หั่นเลยว่าซั่น
แม่นครับ
นะครับ
ไก่เฝ้างัวเฝ้าควายให้นำ <laughs> ไกลเติบแล้ว
กำลัง ย่าง ไปเยี่ยมพ่อเฒ่าพี่พราหมณ์ครับ ถามข่าวถามข่าวเพิ่น เถียงนาโมเดล
แม่นครับ
ไปว่าหั่นน่ะ
แม่นครับคุณไปแล้ว เนี่ยมันมีปลา
คันนาเฮาแบบจั่งซี้มีคนมาคนอื่นมาใส่ได้บ่
มัน
มาใส่เบ็ด
มันก็อาจจะมีลักมั่งแต่ว่าถ้าเกิดเฮาดูแลก็บ่มีครับ แต่อาจจะมีลักมามั่งครับ มาใส่เบ็ดกบใส่เบ็ดปลาคอ
กบเป็นตาหลายอยู่
แม่นครับ
มันเป็นป่านะ
มันสมบูรณ์ น้ำมันขึ้นมามันก็สระใหญ่หมดลงมา
อ๋อมันไหลมาพุ่น
แม่นครับเป่งน้ำลงมาสระมีตั้งหลายสระเนี่ย3-4สระอยู่ตรง สระใหญ่สระหลวงสระกลางแล้วก็สระน้อย ขุดไป ถ้าเบิ่งแล้วเดี๋ยวก็มีปลาคอ
ฝั่งนี้ก็แม่น
เลี้ยงหัวพุ่นน่ะ นี่คือแม่นหมดเลยนะครับ
มีทั้งเบิดจักไร่ล่ะนะ
โอ้ยต้องถามพ่อหลายนะครับ เป็นร้อยร้อยกับบ่น่าอยู่
ร้อยกว่าเนาะ
แม่นครับ แต่ก่อนแห่งมีแบบ200กว่า ก็ให้ญาติพี่น้องขายให้ญาติ
200 กว่า
พี่น้องอยู่มั่งเนี่ยคือพวกบ้านนั่นก็ คือปู่ขายให้ครับ ขายให้สร้างบ้านสร้างเรือนแล้วก็ให้นาเฮ็ด
ให้พี่น้อง
จริงเป็นเชื่อมันเป็นของปู่หมดเลย
ฝั่งนี้ก็แม่น
แม่นครับ นี่นะนายเป็นทุ่งนาของพ่อแล้วมั้งเนี่ย ต้องหาถามพ่อ
<coughs> กบ ต้มกบต้มขามัน นี่ครับมาเยี่ยมพ่อเฒ่าพี่พราหมณ์ครับ
นอนอย่างนี้นอน
<coughs> มายาม พ่อเฒ่าพี่พราหมณ์เพิ่นกักตัวอยู่
ใส่หน้ากาก
ใส่แมสเด้อบ่ใส่แมสบ่เข้าไปหาเด้อ
ใส่แมสใส่แมส
<laughs> นี่ครับมาเล่นกับเพิ่นครับ เถียงนาโมเดลครับ
มีเลี้ยงงัว
นะครับ ใส่แมสกันครับ โอ้ยเถียงนาโมเดล หวัดดีครับ หวัดดีลุกขึ้นได้วะล่ะ ฮะ เถียงนาโมเดลใดคือมีฮอดห้องน้ำบ้านนี้
เจาะ
ปานอยู่เฮียนเอาโลด
เจาะ น้ำสร้างยังดีเลยนะมีฮอดน้ำสร้างเจาะเรียบร้อย
เพิ่นน่ะ
น้ำใส่ก็มี
นะ โอ้เถียงนาโมเดลใดเฮ็ดกินเองเลยบัดนี้ นี่ครับเขาเบ็ดก็ใส่กินเอง ฮะ ใส่เบ็ดพร้อมบ่ ฮะ นี่มีเบ็ด โอ้ปลูกผักกินเองเลย
จ่อยเหรอพ่อ
นี่ครับลูกชายเพิ่น พ่อเฒ่าพี่พราหมณ์ครับจ่อยลงอยู่เลยนี่
แม่น
บ่กินบ่ข้าว
กินอยู่
กินอยู่ขี้คร้านหาบ่ขี้คร้านหากบบ่ หากบหาปลาขี้คร้านบ่หรือกินข้าวกับแจ่ว มันบ่อยากบ่เรื่องใด
มันบ่อยาก
ฮะ มันบ่ค่อยหิวบ่
เพิ่นคือฮอดหลาน
มาอยู่จักมื้อแล้วครับนี่
โอ้ 4-5 มื้อ
ฮะ
5 มื้อ
อ๋อ 5 มื้อ
แม่นหาอยู่ โอ้แม่นหาดอก
เดี๋ยวก็เซาดอก ฮะ สู้ๆ เอาว่าเดี๋ยวก็เซาดอก เป็นกันบ่น้อยหรอก คนเซาก็หลาย
หน้าห้ำหน้านี่ก็เซาไปแล้ว
เออ เฮาอยู่จั่งซี้อากาศมันดี มันสิไคกว่าอยู่กรุงเทพฯ นั่น แม่นเนาะ มันบ่คิดหลายไง คันอยู่จั่งซี้ อากาศก็ดี หากินเอง
เอาขึ้นของแล้วของฝนตกแล้วฝนสาดเขาอีกบ่ บ่
เอาไฟนี่บ่ ไฟเฮ็ดเองบ่นี่
โซลาร์เซลล์เพิ่น
ฮะ ติดบ่ล่ะ
เนี่ยแผงโซลาร์เซลล์ลุงมันเฮ็ด
แน่นอน
เจาะฮอดน้ำสร้าง น้ำ
นี่ครับ บาดาล แผงนาโมเดลที่
พ่อนี่มาใส่
สุวรรณคีรี มานอนครับนี่
แต่ยังไฟนะ
บ่แม่นเถียงนาแล้ว ปานเฮียนตัวนี้ เลี้ยงงัวพร้อมอยู่ท่ง นอน
เอาแล้วหมอได้โทรมาหาพ่อบ่
มายามเพิ่นครับ หม่องนอนเย็นดีกว่านะ นอนเซามีแฮง ไม่ได้อันนั้นน่ะ เขาว่าคือสิมาฮับเจ้าหั่น
เดี๋ยวพ่อไปอยู่
แม่นบ่
แม่น
เจ้ายังแข็งแฮงอยู่ซี่ เขาก็บ่ให้อยู่ดอก เขาให้ผู้หนักกว่าเจ้าล่ะอยู่ นะ ได้เป๊กบ่ล่ะอยู่นี่
บ่เป๊กแต่มื้อแรกแต่มื้อมา
เป๊กแต่มื้อมา
บ่กล้ากิน แต่ยายังบ่สูบเนาะ
ฮะ
แต่ยาเขาก็บ่สูบ
ดีล่ะ มันสิได้เซาบัดนี้ เซาสูบยา
เอาไปเอามาเหนียวหนัก หนักกว่าพ่ออีก ในใหญ่เขาไปโรงพยาบาลใหญ่
ผู้ใดล่ะ
ใส่หอดน้ำเกลือใส่ออกซิเจนนำ
เดี๋ยวก็เศร้าดอก
แล้วพ่อมีหอบมีเหนื่อย
ทายทางต่อมัน
ฮะ
ไปห้างตอนนะใส่
ใส่ละต่อนะ
ใส่อะ
ต้นจิก
ต้นจิกได้
ข้างหลังของน้ำ
มัน
ดู
สิบ่กัดบ่
นี่บังใหญ่เลย
นี่เขาไปใกล้ได้นะ
เนี่ยหน้าทิ้งโอ้ นี่เห็นไหม
ใส่ละ
เราเนี่ยหลังห้องน้ำเนี่ย เห็นบ่
ห้องต้อนนะ
เฮ้ยอยู่กันพี่
ต่อหยังอ่ะ
ตอนนี้ข้างใหญ่วะ
โตดำๆนั่นน่ะ
แมน
มันเป็นตาย้านแท้
เป็นตาย่าน
มันสิแล่นหนีทันบ่
บ่เป็นหยังดอก
ฮะ
บ่เป็นหยังดอกเฮาถ้าเกิดเฮาบ่เข้าไปใกล้เขาเนี่ย
เอาเฮาย่างมาหั่นเฮาบ่เห็นนั่น
บ่เป็นหยัง
ฮะ
บ่เป็นหยัง
อ๋อ
แต่อย่าไปยุ่งนำเขานั่นแหละถ้าคนเฮ็ดเป็นก็ได้อยู่ดอก
ส่วน ต่อครับ
เข้าไปใกล้ก็ได้อีกครับไปถ่ายใกล้ได้อยู่
โอ้ยบ่กล้าแล้วมันสิแล่นมันสิแตก
บ่เป็นหยังครับเนี่ยไปใกล้ถ่ายให้มันชัดๆ
ย้าน <coughs> มันสิบ่ตายญ้อนโควิดแล้วมันสิตายญ้อนต่อกัดเด้ ฮะ <laughs> แม่นบ่
เดี๋ยวพอ ใส่เราเป็นหน้าทิ้งบอกถ้าเกิดน้องกับแม่อยากมาเพิ่นจะไปหับมาเลยเห็นบอกเปิดกระจกแล่นลงมา
บ่คันเพิ่นอยากมาก็มาผมก็สิไปรับผมก็บอกอยู่ คันอยากมาว่าเราก็เปิดกระจกแล่นเอา
เพราะว่าในห้องนั้นก็ลุงกับบ่มีไผอยู่เลย
อยู่บ้านเรามัน อยู่บ้านเรามันเป็นตาเซากว่าอยู่กรุงเทพนะผมว่า
ผมว่ามันเป็น
ฮะ
ดีกว่าอยู่
มันดีกว่าหลายหนึ่งสุขภาพจิตเราก็ดี แม่นบ่
ในกรุงเทพฯว่านับมือสิหนักไปหนาเลย
โอ้ย20,000กว่าแล้วครับมื้อนี้ แม่ที่ได้เบิ่งข่าวอยู่บ่
มื้อนี้ก็20,000กว่าอยู่กรุงเทพ
ตายเกือบ 200อ่ะ เกิดมาอยู่บ้านเพราะว่า
ครับห้องครัวห้องหยังเฮ็ดกินเอง
มันจะดีมากอีแม่ด้วยกัน เพราะว่า
มายามพ่อเฒ่าพี่พราหมณ์ครับ
มันมีห้องแล้วก็สามารถนอนได้เป็นลุงก็บอก ก็ย่านร้านเขาไปกวนนึกก่อนแล้วเชิญมา
กินข้าวแซ่บบ่ล่ะ ฮะ
บ่มันย่างแซ่บแต่ก็กินได้อยู่
พอกินได้เยินบ่ มื้อเช้าเฮ็ดหยังกินล่ะอยู่ผู้เดียว
ป่นปลามั่งทางเทื่อก็ปิ้งปลา
บ่มื้อเช้าจะกินหยัง
เพื่อเขาก็ตักแกงมาให้
บ่ มื้อเช้าเฮ็ดหยังกินข้าวเช้ามื้อนี้
แกงหมู
อ๋อ หมูคือสิบ่ได้เฮ็ดกินเองเนาะหมูเนาะ
โอ้เขาเฮ็ด กินก็มีแต่ก้อน
<laughs> เฮ็ดกินเองก็สิมีแต่ป่นปลาติ
นี่น่ะ ที่มองผาแยงอ่ะ
ป่นปลาต้มกบติ
มีหยัง
เลี้ยงปลาไว้
ไปเดี๋ยวถ้านาทียังลงไปเบิ่ง
ฮะ ไข่แยง
เน็บมองหอยแยงเลี้ยงปลาไว้
อ๋อ
คือเบ็ดคันหนึ่ง
เอาปลาหยังล่ะไปเลี้ยงไว้น่ะ
ปลานิ่น
โอ้ยบ่แซ่บเด้อปลาเลี้ยง
กัน ที่เดียว
เอามันใหญ่หรอบ่ เออ
ถามข่าวถามข่าวเพิ่น
เอาทำเอา ไปเด้อ เห็นสัตว์ เออ ไปมากครับกับนาทิ้งเนี่ย ต้องมาหาพ่อ เอาไอ้ตากันอยู่ พา ไอ้ทิ้งมาถ่ายทำวิดีโอน่ะ มาถ่ายพื้นที่
ลาบปลา
ลาบปลา
อันนี้เอามาส่งเพิ่น
อ๋อลาบปลามาส่ง ลาบปลาตองบ่ครับ
เอาลาบปลามาให้พ่อ
ลาบปลาตอง
ครับเดี๋ยวสิไปกิน <laughs> ท่านกินข้าวเยอะกันละถ้ากินลาบปลาตอง <laughs> เออเนี่ยครับมาว่านอน
ลงมารอทง
บ้านลุง
แต่ว่า
อยากกินหยังก็ได้กิน
ของ
มีเบิดสุอย่างครับ เอาลาบปลามาฝากลุง
ต่ออีกนั่นก็มาเลี้ยงเลย
ฮะ
ห้างต่อ
หน้าทิ้งมันย่านบอกย่าน
ผมย่าน
เอามาเลี้ยง
ย่าน
มาอยู่คนตัวห้างหนึ่ง
ผมย่าน
ห้างหนึ่ง
แม่นบ่
โอ้ย
สามห้าง
อ๋อผมย่านครับ
นี่
ย่านมันนั่น
กระทิ้ง
ฮะ
อยู่ด้านหลังหน้าทิ้งกับมีน่ะ
เอ
ในมาต้นอยู่ต้นน่ะ
อย่านจนแล้วต่อ
แล้วก็บอกให้เพิ่นเศร้าไว้
ครับครับ
ฮะ
แต่พ่อเบิ่ง
ขอให้หายไวเด้อมื้ออื่นผมก็สิกลับแล้วมื้อเช้านี่
แต่เบิ่งของ
ฮะ มื้อเช้าผมก็สิกลับกรุงเทพแล้ว
บ่อยู่หรอบ่
บ่อยู่อีกบ่
บ่แน่อาจจะได้มาส่งแน่นอีกดอก
กระถามาส่งแน่นมากักโตพี่
หาแน่นกับไอ้นั่นเพิ่นสิมากักโตนะ ผมอาจสิมาอีกรอบก็ได้ นั่นล่ะ เดี๋ยวก็หายดอกนอนเล่นโทรศัพท์ไปสัญญาณเน็ตมีบ่ล่ะ
มี
ครับ
เด้ อากองเอาเขา
กระสันผมไปกินข้าวเด้อกินข้าวแซ่บ
มาให้พ่อ
ครับครับ
ลาบปลา
ๆ
พ่อกินข้าวเด้อ เออแล้วถ้าเกิดพ่อยังบ่ได้ไปเดี๋ยวตอนแรกข่อยยังมาเห็นเล่นน้ำใหม่ดอก
กินข้าว ครับ มายามเพิ่นครับ ยามพ่อเฒ่าพี่พราหมณ์ ครับ
โรงพยาบาลยังห่วยแท้
อยู่เถียงนาโมเดลครับอยู่วานรนิวาส สกลนคร ครับ ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
ว่าข่อย
Tingtour เที่ยวทั่วไทย